เชิญท่านณัฐกิตติ์ หนูรอดครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมณัฐกิตติ์ หนูรอดสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข 045 จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้ขออนุญาตปรึกษาหรือต่อท่านประธาน จำนวน2เรื่องนะครับ เรื่องแรก กับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายสุเทพ หนูรอดผู้แทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลในคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลว่า นางโยสิตาจันทวงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ได้ ถูกทำร้ายร่างกายบริเวณหน่วยเลือกตั้งศาลา SML หมู่ที่2ตำบลโคกกระเทียม ในขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2568 กับผมจึงเรียนมายังท่านประธานเพื่อที่จะได้ติดตามเรื่องดังกล่าวเพื่อขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการท้องถิ่นซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้ส่งหนังสือร้องเรียนไปยังท่านประธานด้วยแล้ว ครับเรื่องที่สองนะครับกับผมได้รับเรื่องร้องเรียนในเรื่องของการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรื่องการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างและ สำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูนะครับซึ่งหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขการคัดเลือกกรณีที่มีเหตุพิเศษที่ไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขันพ.ศ. 2564 ได้กำหนดเงื่อนไขการบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเป็นข้าราชการครูองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไว้สูงเกินไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคุณวุฒิเรื่องของ รางวัลที่เป็นที่ประจักษ์ถึง27รางวัลโดยวิชาการก็จะต้องเป็นรางวัลระดับนานาชาติดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่พนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จึงเรียนมาเพื่อ ผ่านไปยังท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลและคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลได้นำวิธีการดำเนินการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี 2567 และนำหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการคัดเลือกกรณีพิเศษ ที่ไม่ต้องสอบแข่งขันสำหรับพนักงานจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
2558 ทั้งนี้ได้นำส่งเอกสารสาระสำคัญ ไปยังท่านประธานด้วยแล้วขอขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ